สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย ทรงเป็นสมเด็จพระราชินีนาถแห่งสหราชอาณาจักร และอนุทวีปอินเดียยาวนานหลายสิบปี อีกทั้งยังมีสายพระโลหิต สืบทอดมาเป็นเชื้อพระวงศ์ทั่วยุโรป จนได้รับพระราชสมัญญานามว่า สมเด็จย่าแห่งยุโรป แต่จะมีใครทราบหรือไม่ว่า พระนางทรงเคยมีอาการซึมเศร้ารุนแรง และแยกตัวออกจากสังคม ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว พระนางทรงเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงเป็นที่จดจำไปทั่วโลก จนเรียกว่ายุควิกตอเรียได้อย่างไร ดังนั้นในวันนี้แคทจะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ โดยอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลใต้คลิป ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ กำเนิดราชินีและเส้นทางสู่บัลลังก์ สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย หรืออเล็กซานดรีนาวิกตอเรีย ประสูติวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า โดยพระนางไม่ได้เป็นพระราชธิดาของกษัตริย์แต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นพระธิดาของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด ซึ่งเป็นพระโอรสที่ถูกต้องตามกฎหมายพระองค์เล็กของพระเจ้าจอร์จที่สาม กษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ กับพระราชินีชาร์ลอตตามแผนผังนี้เลยค่ะ เมื่อเจ้าหญิงวิกตอเรียมีชันษาได้ แปด เดือน เจ้าชายเอ็ดเวิร์ด พระบิดาได้สิ้นพระชนม์ด้วยโรคมะเร็ง และหลังจากนั้นเพียง หก วัน พระเจ้าจอร์จที่สาม พระอัยกา หรือปู่ของพระนางก็ได้เสด็จสวรรคตเช่นกัน ทำให้พระโอรสองค์โตเสวยราชสมบัติต่อ พระองค์มีพระราชธิดาอยู่เพียงพระองค์เดียวคือ เจ้าหญิงชาร์ลอต ออกัสตาแห่งเวลส์ แต่ก็ทรงสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ดังนั้นเมื่อพระเจ้าจอร์จที่สี่ได้สวรรคตลงโดยปราศจากรัชทายาท ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ พระอนุชาลำดับต่อมาที่ยังทรงพระชนชีพอยู่ก็คือ เจ้าชายวิลเลียมจึงขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าวิลเลียมที่สี่ ซึ่งเป็นพระปิตุลาหรือลุงของเจ้าหญิงวิกตอเรีย แต่ถึงแม้ว่าพระเจ้าวิลเลียมที่สี่จะมีพระโอรสธิดานอกกฎหมายจำนวนสิบคนที่เกิดจากโดโรธีจอร์แดน ซึ่งเป็นนางสนม แต่ทรงมีพระธิดาเพียงสองพระองค์กับพระราชินี และทรงสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ทั้งหมด ทำให้เจ้าหญิงวิกตอเรีย พระธิดาในพระอนุชาผู้ล่วงลับ จึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นองค์รัชทายาทในวัย สิบเอ็ด พรรษาค่ะ อย่างไรก็ดี กฎหมายในสมัยนั้นได้ระบุให้องค์รัชทายาทที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด พรรษา ต้องมีผู้สำเร็จราชการแทน ในวัยเยาว์ เจ้าหญิงวิกตอเรียจึงต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของพระมารดา ก็คือ ดัชเชสแห่งเคนต์ และเซอร์จอห์นคอนรอย ซึ่งมีข่าวลือว่าเป็นคนรักของพระมารดา ทั้งสองเลี้ยงดูเจ้าหญิงโดยแยกพระนางออกจากเด็กคนอื่นๆ และตั้งกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัดหลายอย่าง จนทำให้พระนางแทบไม่ได้พบปะญาติฝ่ายพระบิดา นอกจากนี้พระนางยังต้องเสด็จออกไปทั่วอังกฤษเพื่อเยี่ยมเยียนประชาชน ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าหญิงไม่โปรดปรานและเหนื่อยล้าเป็นอย่างมาก จนกระทั่งล้มป่วยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า หลังจากนั้นมาเจ้าหญิงก็ไม่ให้เซอร์คอนรอยเป็นผู้ดูแล และหลังจากได้ขึ้นครองราชย์แล้ว ก็ทรงสั่งห้ามไม่ให้เขาเข้าพบพระนางอีก ด้วยเหตุนี้พระเจ้าวิลเลียมที่สี่จึงไม่โปรดดัชเชสแห่งเคนต์เลย และทรงปรารถนาให้เจ้าหญิงได้ขึ้นครองราชย์หลังอายุ สิบแปด พรรษา เพื่อจะได้ไม่ต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนอีกต่อไปค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแแปดร้อยสามสิบหก เมื่อเจ้าหญิงวิกตอเรียมีชันษาได้ สิบเจ็ด ปี ทรงเสด็จออกงานแข่งม้าประจำปี ณ เมืองแอสคอต และมีโอกาสได้พบเจ้าชายหนุ่มจากเยอรมนี มีพระนามว่าเจ้าชายอัลเบิร์ตแห่งซักเซินโคบวกแอนโกทา ซึ่งเป็นพระญาติฝ่ายพระมารดาที่มีอายุไล่เลี่ยกัน การพบปะครั้งนั้นได้กลายเป็นรักแรกพบ และทำให้ทั้งสองพระองค์ติดต่อกันทางจดหมายเรื่อยมา โดยความรักของทั้งคู่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ฝ่ายพระมารดาและทางฝั่งเยอรมันเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าพระเจ้าวิลเลียมที่สี่จะทรงต้องการให้เจ้าหญิงสมรสกับเจ้าชายอเล็กซานเดอร์แห่งเบลเยียมมากกว่า แต่เจ้าหญิงวิกตอเรียได้แสดงความชัดเจนว่าทรงโปรดเจ้าชายอัลเบิร์ตเป็นอย่างมาก โดยทรงเขียนจดหมายกล่าวถึงเจ้าชายไว้ว่า เขามีคุณสมบัติที่ทำให้หม่อมฉันมีความสุข เขาช่างมีเหตุผล เมตตา ใจดี และอัธยาศัยดีมากเช่นกัน นอกจากนั้นแล้วยังมีรูปโฉมที่น่าพึงพอใจเป็นที่สุดค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่เจ้าหญิงวิกตอเรียมีพระชนมายุครบ สิบแปด พรรษา ซึ่งหมายความว่าทรงไม่จำเป็นต้องมีผู้สำเร็จราชการอีกต่อไป พระเจ้าวิลเลียมที่สี่ก็เสด็จสวรรคตด้วยอาการพระหทัยล้มเหลว ขนาดมีพระชันษาได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ทำให้เจ้าหญิงวิกตอเรียทรงต้องขึ้นครองบัลลังก์ต่อ เป็นพระราชินีนาถแห่งสหราชอาณาจักรในทันที โดยในช่วงแรก เอกสารราชการต่างๆ ได้ใช้พระนามว่า อเล็กซานดรีนาวิกตอเรีย แต่ต่อมาพระนางทรงเลือกที่จะตัดชื่อแรกออกไป เหลือเพียงวิกตอเรีย และไม่ทรงกลับไปใช้ชื่ออเล็กซานดรีนาอีกเลยค่ะ ทั้งนี้ด้วยความที่ยังอ่อนประสบการณ์ในการปกครอง ในช่วงแรก พระราชินีนาถวิกตอเรียต้องพึ่งพาคำแนะนำต่างๆจากคณะรัฐบาล ซึ่งส่วนมากจะมาจากพรรควิก นำโดยลอร์ดเมลเบิร์น จนถูกล้อว่าเป็นนางเมลเบิร์นค่ะ การอภิเษกสมรส หลังทรงขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน พระราชินีได้รับคำปรึกษาให้ทรงอภิเษกสมรส เพื่อจะได้ทรงเป็นอิสระจากการครอบงำ และการต้องอยู่ร่วมกับพระมารดา และเซอร์คอนวอย พระนางจึงได้ส่งสารไปทรงสู่ขอเจ้าชายอัลเบิร์ตให้อภิเษกสมรสด้วย ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติในกรณีที่ฝ่ายหญิงมีพระยศที่สูงกว่า หลังจากนั้น สาม ปี ทั้งสองพระองค์ได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสกัน ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ณ โบสถ์หลวงในพระราชวังเซนต์เจมส์ หลังจากนั้นเจ้าชายอัลเบิร์ตจึงทรงเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป ในฐานะเจ้าชายพระราชสวามี แม้ว่าจะไม่ได้ทรงรับการสถาปนาเป็นทางการ จนกระทั่งปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด และทรงไม่เคยได้รับบรรดาศักดิ์ขุนนางเลย แต่ในฐานะผู้นำครอบครัว เจ้าชายอัลเบิร์ตได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพระสวามี ผู้ดูแลพระราชินีอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังทรงเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญทางด้านการเมืองแก่พระราชินีในทุกๆเรื่อง เนื่องจากเจ้าชายอัลเบิร์ตเป็นผู้มีวุฒิภาวะสูง เป็นคนสุขุมรอบคอบ มีความสามารถพิเศษในการจูงใจคนและวางตัวได้เหมาะสม อีกทั้งยังทรงถนัดด้านรัฐประศาสนศาสตร์ จึงช่วยสนับสนุนภารกิจของพระราชินีได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องพึ่งพาคำปรึกษาจากรัฐบาลเป็นหลักอีกต่อไป การเข้ามาช่วยบริหารการปกครองของพระสวามีนี้ทำให้พระราชินีทรงสามารถปฏิบัติหน้าที่เป็นภรรยาและพระมารดาให้กับพระราชโอรสธิดาถึงเก้าพระองค์ในระยะ สิบเจ็ด ปีแรกของการสร้างครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ การลอบปลงพระชนม์ในช่วงต้นรัชกาล ในช่วงปีแรกๆของการครองราชย์พระราชินีนาถวิกตอเรียได้ถูกลอบปลงพระชนม์หลายครั้งด้วยกันนะคะ โดยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ระหว่างที่พระราชินีนาถวิกตอเรียทรงพระครรภ์แรกได้เกิดเหตุลอบปลงพระชนม์ขึ้น โดยนายเอ็ดเวิร์ด ออกฟอร์ด อายุ สิบแปด ปี ได้พยายามยิงปืนเข้าใส่พระราชินีจำนวนสองนัด ขณะทรงประทับรถม้าพระที่นั่งกับเจ้าชายอัลเบิร์ต ในกรุงลอนดอน แต่กระสุนพลาดเป้าไปทั้งสองนัด ทั้งสองพระองค์จึงไม่ได้รับบาดเจ็บ นายออกฟอร์ด ได้ถูกพิจารณาว่าเป็นกบฏต่อชาติ แต่ต่อมาก็ได้รับการตัดสินให้พ้นผิด เนื่องจากความวิกลจริต และถูกส่งไปโรงพยาบาลจิตเวช ผลการตัดสินสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ว่าเขาเป็นผู้วิกลจริตจริง หรือเป็นแผนการของกลุ่มที่ต้องการผลประโยชน์ทางการเมือง เช่น พวกปฏิรูปการเมือง หรือกลุ่มผู้สนับสนุนของกษัตริย์เออร์เนสต์ ออกัสตัส แห่งฮันโนเวอร์ ซึ่งจะทรงเป็นรัชทายาท หากพระราชินีไม่มีพระโอรสหรือพระธิดา อย่างไรก็ดี ทฤษฎีต่างๆเหล่านี้ได้ปลุกกระแสความรักชาติ และความจงรักภักดีต่อพระราชินีให้มากขึ้นค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ที่พระราชอุทยานเซนต์เจมส์ นายจอห์นฟรานซิส ได้ยิงปืนไปที่พระราชินี ซึ่งประทับในรถม้าพระที่นั่ง แต่ถูกตำรวจรวบตัวได้อย่างรวดเร็ว โดยนายฟรานซิสได้ถูกตัดสินว่าเป็นกบฏต่อชาติ แต่โทษตายของเขาได้ถูกลดหย่อนเหลือแค่การเนรเทศตลอดชีวิต ในปีเดียวกัน หลังจากนายฟรานซิสได้รับการลดหย่อนโทษเพียงไม่กี่วัน ก็มีเด็กวัยรุ่นชายคนหนึ่ง คือจอห์นวิลเลียมบีน ได้พยายามที่จะยิงพระราชินีอีกครั้ง แม้ว่าปืนของเขาจะบรรจุด้วยกระดาษและยาสูบ ในการตัดสินโทษ เจ้าชายอัลเบิร์ตทรงเห็นว่าความพยายามในการลอบปลงพระชนม์ซ้ำ อาจได้รับการกระตุ้นจากการที่ผู้ลงมือคนแรกไม่ได้รับการลงโทษ แต่ก็ทรงเห็นว่าการประหารชีวิตนั้นรุนแรงเกินไป จึงทรงให้รัฐสภาออกพระราชบัญญัติการทรยศต่อชาติ ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ซึ่งระบุว่าการลอบทำร้าย การขว้างปาสิ่งของ การเล็งปืนพกไปยังพระราชินี หรือการใช้อาวุธใดๆ ด้วยเจตนาให้พระองค์ตกพระทัย จะถูกลงโทษด้วยการเฆี่ยนตี และจำคุกเป็นเวลา เจ็ด ปี อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นยังมีการพยายามลอบปลงพระชนม์ในลักษณะเดิมอีก และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ พระราชินีทรงได้รับบาดเจ็บจากการถูกลอบทำร้าย โดยนายโรเบิร์ตเพชร ที่คาดว่าเป็นอดีตทหารในกองทัพที่วิกลจริต ในขณะที่ประทับด้านหน้าของรถม้าพระที่นั่ง เขาตีพระนางด้วยไม้เท้า ทำให้พระมาลาหลุดกระเด็นออกมา และทำให้ทรงมีอาการฟกช้ำ ต่อมาเพชรได้ถูกตัดสินให้ถูกเนรเทศ และในบรรดาผู้ที่ได้ละเมิดพระราชบัญญัติ ต่างก็ไม่มีใครถูกเฆี่ยนตีเลยค่ะ การบริหารบ้านเมือง สหราชอาณาจักรในรัชสมัยของควีนวิกตอเรียนับว่าเป็นรัชกาลแห่งความรุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์โดยเป็นช่วงที่ได้รับสมญานามว่าดินแดนพระอาทิตย์ไม่ตกดินเนื่องจากอังกฤษได้ขยายความเป็นจักรวรรดิผ่านการล่าอาณานิคมอย่างต่อเนื่องจนครอบคลุมพื้นที่ถึงหนึ่งในห้าของโลกรวมถึงอินเดียออสเตรเลียแคนาดานิวซีแลนด์และเซาท์แอฟริกาโดยทรงปกครองผ่านข้าหลวงและราชทูตที่เป็นตัวแทนของพระองค์ออกไปประจำการในดินแดนอาณานิคมต่างๆและเป็นเหตุผลที่ภาษาอังกฤษกลายเป็นภาษาสากลที่ใช้สื่อสารกันทั่วโลกโดยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก หลังจากอังกฤษได้ครอบครองอินเดียเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิแล้วพระราชินีนาถวิกตอเรียจึงทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์จักรพรรดินีแห่งอินเดียด้วยอีกตำแหน่งหนึ่งค่ะนอกเหนือจากการสร้างอาณานิคมแล้วในรัชสมัยของพระองค์บ้านเมืองมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมการไฟฟ้าการอุตสาหกรรมและสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์รวมถึงด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่พระราชินีนาถมักเสด็จเยี่ยมเยือนนานาชาติในยุโรปอยู่เสมออีกด้วยค่ะอย่างไรก็ตามพระราชินีนาถวิกตอเรียเป็นพระประมุขสมัยใหม่พระองค์แรกของประเทศอังกฤษซึ่งต้องบริหารงานควบคู่ไปกับคณะรัฐบาลต่างกับพระประมุของค์ก่อนๆที่ต้องทรงปกครองบ้านเมืองโดยตรงและด้วยการปฏิรูปด้านกฎหมายอย่างต่อเนื่องอำนาจของสภาสามัญจึงมีมากขึ้นขณะที่สภาขุนนางและสถาบันกษัตริย์จะมีบทบาทในเชิงสัญลักษณ์เป็นหลักโดยองค์พระประมุขจะทรงมีสิทธิ์ให้คำแนะนำและตักเตือนเท่านั้นและเปลี่ยนบทบาทไปให้ความสำคัญกับคุณค่าของครอบครัวและศีลธรรมจรรยาต่างๆทำให้ในภายหลังพระราชินีวิกตอเรียได้รับคำชื่นชมในเรื่องการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ที่ดีขึ้นให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งทำให้เข้าถึงชนชั้นกลางที่เป็นคนส่วนใหญ่ในสังคมได้มากขึ้นกว่ายุคก่อนหน้าค่ะในช่วงเวลา หกสิบสาม ปีในการครองราชย์คณะรัฐมนตรีต่างๆก็ได้ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาเกือบ ยี่สิบ คณะบางคณะไม่ได้อยู่ในอำนาจเป็นเวลานานนักเนื่องจากต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างมากในการปกครองอาณานิคมต่างๆของอังกฤษเช่นการปฏิวัติในประเทศแคนาดาและจาไมกาอีกทั้งยังมีปัญหาวิกฤตภายในประเทศเช่นโรคระบาดในมันฝรั่งที่ไอร์แลนด์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ซึ่งทำให้ชาวไอริชเสียชีวิตไปมากกว่า หนึ่ง ล้านคนและมีอีกล้านคนที่ได้อพยพออกนอกประเทศไปนอกจากนี้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ยังมีความขัดแย้งเรื่องภาษีนำเข้าสินค้าธัญพืชที่เรียกว่าวิกฤตภาษีข้าวโพดโดยพระนางและพระสวามีได้ทรงมีส่วนในการตำหนิหรือชี้แนะแต่สำหรับการบริหารจัดการปัญหาที่แท้จริงนั้นจะเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลที่ปกครองอยู่ในขณะนั้นโดยความล้มเหลวหรือความสำเร็จของแต่ละรัฐบาลมักจะมีผลกระทบทางอ้อมต่อชื่อเสียงและความนิยมในตัวพระราชินีด้วยเช่นกันค่ะปัญหาส่วนพระองค์และอาการซึมเศร้าพระราชินีนาถวิกตอเรียเคยกล่าวถึงความไม่โปรดในการทรงพระครรภ์อยู่หลายครั้งและเนื่องจากทรงพระครรภ์และมีพระประสูติการพระโอรสธิดาติดต่อกันถึงเก้าพระองค์ทำให้ทรงเริ่มมีอาการซึมเศร้าหลังคลอดในช่วงการตั้งครรภ์ครั้งที่แปดและเก้าหลังจากนั้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแแปดร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมา สภาพจิตใจของพระองค์ก็ทรงแย่ลงอีกครั้ง เมื่อต้องส่งพระธิดาแต่ละองค์ไปอภิเษกสมรสกับเจ้าชายจากประเทศต่างๆในยุโรป อย่างไรก็ตาม พระอาการทางใจก็ยังคงประคองให้เป็นปกติอยู่ได้ เนื่องจากมีพระสวามีคอยช่วยเหลืองานในทุกๆเรื่องค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด สภาพจิตใจของพระราชินีก็ย่ำแย่ถึงขีดสุด เมื่อในช่วงต้นปี พระนางต้องสูญเสียพระมารดา และในช่วงปลายปี เจ้าชายอัลเบิร์ต พระราชสวามี ได้ล้มป่วย และสิ้นพระชนม์ด้วยโรคไทฟอยด์ และหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ด้วยพระชนมายุเพียง สี่สิบสอง พรรษา โดยนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่า อาการประชวรเป็นผลมาจากการหักโหมทรงงานหนัก เช่น การสงครามกับสหรัฐ ซึ่งขัดแย้งกับรัฐบาลอังกฤษ อีกทั้งยังทรงทุ่มเทเวลาให้กับงานมหกรรมโลกที่เจ้าชายอัลเบิร์ตได้จัดขึ้น และประสบความสำเร็จอย่างสูง จนต้องทรงวางแผนเพื่อจัดงานอีกเป็นครั้งที่สองค่ะ การที่พระราชสวามีที่ครองคู่กันมามากกว่า ยี่สิบ ปี ได้จากไปอย่างกระทันหันนั้น ทำให้พระราชินีทรงทุกข์ระทมอย่างแสนสาหัส เนื่องจากเจ้าชายทรงเป็นทุกอย่างในชีวิตของพระนาง ไม่ว่าจะเป็นคนรัก เพื่อนสนิท ที่ปรึกษา หรือเลขานุการ ความสะเทือนใจนี้ทำให้พระนางกลายเป็นคนเงียบขรึมเก็บเนื้อเก็บตัว และแทบไม่เคยแย้มพระสรวล ซึ่งส่งผลต่อการบริหารราชการแผ่นดินโดยตรง เพราะทรงปลีกพระองค์ออกจากพระราชกรณียกิจต่างๆ โดยไม่ทรงต้องการให้ผู้ใดเข้าเฝ้า อีกทั้งยังแทบไม่เสด็จลงมาประทับที่ลอนดอนเลย โดยทรงมักประทับอยู่ที่พระราชวังวินเซอร์ พระราชวังในสกอตแลนด์ หรือไม่ก็พระราชวังบนเกาะไอออฟไวท์ สร้างความลำบากใจให้แก่เสนาบดี และคณะรัฐบาลเป็นอย่างยิ่งค่ะ ตั้งแต่วันที่สูญเสียพระสวามีพระราชินีก็ทรงเข้าสู่การไว้ทุกข์แบบถาวร คือแต่งพระองค์เป็นสีดำทั้งหมดไปตลอดพระชนชีพ อีกทั้งยังทรงพระมาลาแม่ไม้ มีผ้าดำหรือขาว คลุมพระเศียร ทรงเลิกกีฬาและการบันเทิงทุกชนิด ไม่ทรงยอมพบใคร นอกจากพระราชโอรสธิดา พระญาติสนิทบางพระองค์ เลขานุการ นางกำนัล และข้าราชสำนัก หรือเสนาบดีที่มีธุระสำคัญต้องเข้าเฝ้า นอกจากนั้นแล้วก็ไม่ได้เสด็จออกให้ใครได้เห็นเลยแต่ทรงโปรดให้องค์รัชทายาททรงทำหน้าที่แทนพระองค์ในการออกงานพิธีต่างๆแทนค่ะ นอกจากนี้พระนางยังปฏิเสธการฉายพระรูปในวาระต่างๆ ยกเว้นในงานพิธีอภิเษกสมรสของพระราชโอรสธิดา เช่น ในงานของเจ้าฟ้าหญิงอลิส แต่ทว่าในภาพจะปรากฏทุกพระองค์ทรงชุดดำ และปรากฏรูปปั้นหินอ่อนครึ่งพระองค์ของเจ้าชายอัลเบิร์ตอยู่ด้วย อีกทั้งพระราชินียังทรงถือพระรูปเจ้าชายไว้ให้เห็นทำให้ผู้พบเห็นต่างรู้สึกหดหู่ไปด้วยค่ะ ที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ พระราชินีได้มีพระราชสวนี มิให้มีการเปลี่ยนแปลงห้องส่วนพระองค์ของเจ้าชายแต่อย่างใด และทรงให้มหาดเล็กปฏิบัติอยู่งานต่อเจ้าชายอัลเบิร์ต ราวกับว่ายังมีพระชนชีพอยู่ทุกวัน ครั้นเมื่อมหาดเล็กคนเก่าเกษียณอายุ ก็ต้องมีคนอื่นมาทำหน้าที่นี้แทนต่อไป จนสิ้นรัชกาล คืออีก สี่สิบ ปีหลังจากนั้น และเมื่อพระราชินีจะทรงลงพระปรมาภิไธยในหนังสือราชการที่สำคัญ ก็มักจะหันไปถามรูปปั้นของเจ้าชาย ซึ่งตั้งอยู่ใกล้พระองค์ว่าทรงเห็นด้วยไหมยอดรัก แล้วจึงลงพระปรมาภิไธย พระนางเคยตรัสว่าการสูญเสียอัลเบิร์ตไปเหมือนเป็นการแล่เนื้อออกจากกระดูกของฉันค่ะ แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายปี พระอาการซึมเศร้านอกจากจะไม่ดีขึ้น กลับยิ่งแย่ลง จนพระราชโอรสธิดาทุกพระองค์รับรู้ความทุกข์นี้ด้วย ภายในวังจึงไม่มีใครกล้าแต่งชุดสดใส และต้องอำพรางตนเองไว้กับความหม่นหมอง เพื่อเอาใจพระนาง การติดอยู่กับความเศร้านี้ เริ่มยืดเยื้อและดูไม่มีเหตุผลมากขึ้นเรื่อยๆ สร้างความลำบากใจให้ชาววังและคณะรัฐบาล เนื่องจากไม่สามารถนำพาพระนางกลับมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้ จนทำให้ความนิยมในราชวงศ์นั้นลดต่ำลง ด้วยเหตุนี้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า นักการเมืองฝ่ายค้านได้เริ่มปลุกระดมมวลชน เรียกร้องให้พระราชินีทรงสละราชสมบัติ เนื่องจากประชาชนขาดความเชื่อมั่นในพระราชินี โดยมีการตั้งพระนามล้อเลียนว่าแม่ไม้แห่งวินเซอร์ และเป็นหนึ่งเหตุผลให้มีความพยายามที่จะลอบทำร้าย หรือปลงพระชนม์พระราชินีอีกในเวลาต่อมาค่ะ และในที่สุดหลังจากผ่านไปถึงปีที่ สิบสี่ ของการสิ้นพระชนม์ของเจ้าชายอัลเบิร์ต นายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่พระราชินีทรงสนับสนุนคือนายดิสลาเอลี ก็สามารถเกลี้ยกล่อมให้ทรงคลายจากอาการซึมเศร้า และการแยกตัวจากสังคมได้สำเร็จ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ พระนางทรงกลับมาประกอบพระราชกรณียกิจด้วยพระองค์เองอีกครั้ง แต่ก็ยังมีสีหน้าหม่นหมอง และยังคงทรงดำอยู่ต่อไปค่ะ ในอีกด้านหนึ่งก็เริ่มมีข่าวฉาวเกี่ยวกับพระนางออกมา เนื่องจากในช่วงที่พระนางมีสถานะเป็นม่ายนั้น พระราชินีนาถทรงมีความสนิทสนมกับมหาดเล็กชาวสกอต ชื่อจอห์นบราวน์เป็นอย่างมาก ทำให้มีข่าวลือว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว และลามไปถึงการลอบอภิเษกสมรสกันแบบลับๆ แต่ข้อสงสัยทั้งหมดก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนมาสนับสนุนค่ะ นักประวัติศาสตร์จึงไม่สามารถยืนยันเรื่องนี้ได้ เพราะอาจเป็นเพียงกลยุทธ์ในการทำลายชื่อเสียงของฝ่ายตรงข้ามก็เป็นได้ อย่างไรก็ดี พระราชินีได้ทรงเขียนบันทึกและตรัสถึงนายบราวน์อยู่เสมอว่าเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของพระนาง ว่ากันว่าในการบรรจุพระศพของพระราชินีนาถวิกตอเรียจะมีของที่ระลึกสองชุดวางไว้ตามความต้องการของพระองค์ คือขวามือเป็นเสื้อคลุมของเจ้าชายอัลเบิร์ต และซ้ายมือจะเป็นเส้นผมและรูปภาพของนายบราวน์ ทั้งนี้ข่าวลือดังกล่าวทำให้พระองค์มีพระนามเรียกเล่นๆอีกชื่อหนึ่งว่านางบราวน์ค่ะ ปลายพระชนชีพ หลังจากพระราชินีนาถวิกตอเรียได้ทรงกลับมาปรากฏพระองค์ต่อสาธารณะ ก็ได้มีผู้พยายามจะลอบทำร้ายและปลงพระชนอีกหลายครั้ง รวมเป็นอย่างน้อยเจ็ดครั้งตลอดพระชนชีพ แต่ก็ไม่มีใครประสบความสำเร็จ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปด ร้อยแปดสิบเจ็ด สหราชอาณาจักรได้จัดงานพระราชพิธีกาญจนาภิเษกให้กับพระราชินีนาถวิกตอเรีย ในวาระที่ทรงครองราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ถึงแม้จะมีข่าวเกี่ยวกับแผนการก่อการร้ายของชาวไอริช ที่ต้องการกอบกู้อิสรภาพ ด้วยการระเบิดมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ขณะที่สมเด็จพระราชินีนาถเสด็จไปร่วมงาน ที่เรียกว่า The Jubilee Plot หรือแผนลอบสังหารในงานกาญจนาภิเษก ทว่าในวันงาน พระนางทรงประทับในขบวนเสด็จอันยิ่งใหญ่และทรงไม่ได้รับอันตรายแต่อย่างใด อีกทั้งยังเป็นช่วงที่ความนิยมต่อพระนางกลับมาสู่จุดสูงสุดอีกครั้งค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก พระราชินีนาถวิกตอเรียได้กลายเป็นองค์พระประมุขที่ทรงครองราชสมบัติยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษ สกอตแลนด์ และสหราชอาณาจักร การเฉลิมฉลองถูกจัดขึ้นในปีต่อมา ในฐานะงานพิธีของจักรวรรดิอังกฤษทั้งหมด ในขบวนเสด็จจึงมีกองทหารจากอาณานิคมและดินแดนในปกครองของอังกฤษแต่ละแห่งด้วย โดยพระราชินีทรงฉลองพระองค์สีขาวเป็นกรณีพิเศษ หลังจากไว้ทุกข์ด้วยสีดำมาโดยตลอดค่ะ ในช่วงสูงวัยทรงพบกับความโทมนัสอยู่หลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการสิ้นพระชนม์ของพระราชโอรสสองพระองค์ คือเจ้าชายอัลเฟรด และเจ้าชายเลโอโพลด์ รวมถึงพระราชธิดาคือเจ้าหญิงอลิสและพระราชนัดดาอีกสามพระองค์ พระราชินีได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่อสาธารณะครั้งสุดท้ายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อวางศิลาฤกษ์อาคารหลังใหม่ของพิพิธภัณฑ์เซาท์เคนซิงตัน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในปัจจุบันคือ พิพิธภัณฑ์วิกตอเรียและอัลเบิร์ตค่ะ การเสด็จสวรรคต ในช่วงคริสต์มาสของทุกปี พระราชินีนาถวิกตอเรียจะทรงพำนักที่ตำหนักออสบอร์นบนเกาะไวท์ที่เจ้าชายอัลเบิร์ตทรงออกแบบไว้ค่ะ ซึ่งณสถานที่นี้เอง พระองค์ได้เสด็จสวรรคตด้วยอาการเส้นพระโลหิตในพระสมองแตก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง โดยมีพระชนมายุ แปดสิบเอ็ด พรรษา งานพระราชพิธีศพได้จัดขึ้นเป็นเวลาสองวัน จากนั้นพระบรมศพได้ถูกฝังไว้เคียงข้างกับเจ้าชายอัลเบิร์ตในสุสานหลวงฟอกมอร์ พระราชวังวินเซอร์ โดยพระราชินีนาถวิกตอเรียทรงครองสิริราชสมบัติรวมทั้งสิ้น หกสิบสาม ปี เจ็ด เดือน สอง วัน ซึ่งเป็นรัชกาลที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษณขณะนั้น และสถิตินี้ยังคงอยู่อีกหลายทศวรรษ จนกระทั่งสมเด็จพระราชินีนาถ Elizabeth II ซึ่งเป็นหนึ่งในสายพระโลหิต ได้ทรงครองราชย์ทำลายสถิติของพระองค์ได้ในปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า ค่ะ ทั้งนี้เจ้าชายแห่งเวลส์ พระราชโอรสองค์โต ทรงสืบราชสมบัติเป็นสมเด็จพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ดค่ะ การเสด็จสวรรคตของพระองค์ทำให้การปกครองของราชวงศ์ฮันโนเวอร์สิ้นสุดลง ส่วนพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่เจ็ดทรงอยู่ในราชวงศ์ซักเซินโคบวกแอนโกทา ซึ่งสืบทอดมาจากพระบิดาคือเจ้าชายอัลเบิร์ตค่ะ สมเด็จย่าแห่งยุโรปและมรดกตกทอด พระราชินีนาถวิกตอเรียทรงเป็นบุคคลที่สำคัญโดดเด่น ไม่ใช่เพียงแค่ภาพพจน์หรืออิทธิพลของอังกฤษอันผ่านทางจักรวรรดิ แต่ยังมาจากความเชื่อมโยงทางสายเลือดกับพระราชวงศ์ต่างๆในยุโรป ผ่านการอภิเษกสมรสของพระราชโอรสและธิดาแปดองค์ กับพระราชวงศ์ประเทศต่างๆ ทำให้มีพระสมญานามว่าพระอัยยิกา หรือสมเด็จย่าแห่งยุโรป และช่วยให้พระราชอำนาจมีความมั่นคงเป็นอย่างมากทั่วทั้งทวีป โดยองค์พระประมุขในอดีตและปัจจุบันของยุโรป ต่างสืบเชื้อสายมาจากพระราชินีนาถวิกตอเรีย เช่น กษัตริย์แห่งนอร์เวย์ สวีเดน สเปน กรีซ โรมาเนีย พระราชินีนาถแห่งเดนมาร์ก และพระราชินีนาถ Elizabeth II และพระสวามี และอื่นๆอีกมากมายค่ะ อย่างไรก็ตาม พระราชินีนาถวิกตอเรียทรงเป็นพาหะของโรคเฮโมฟิเลีย หรือโรคเลือดออกง่ายหยุดยาก ซึ่งได้ถ่ายทอดให้ลูกหลานในราชวงศ์ต่างๆ รวมถึงสามในเก้าพระโอรสธิดาของพระราชินีวิกตอเรียด้วย เป็นเหตุให้หลายๆพระองค์ต้องสิ้นพระชนม์ก่อนวัยอันควร แต่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าพระนางทรงเป็นพาหะได้อย่างไร ทำให้มีข่าวลือว่าดยุคแห่งเคนต์มิใช่พระบิดาที่แท้จริงของพระนาง แต่พระบิดาที่แท้จริงคือเซอร์จอห์นคอนรอย ซึ่งเป็นราชเลขานุการส่วนพระองค์ และชู้รักชาวไอริชของพระมารดา แต่ทว่าประวัติทางการแพทย์ของคอนรอยก็ไม่ได้แสดงถึงหลักฐานการเป็นโรคเฮโมฟิเลียในครอบครัวของเขาแต่อย่างใด จึงมีทฤษฎีหนึ่งก็คือการกลายพันธุ์ของยีนค่ะ สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียทรงเป็นผู้สร้างธรรมเนียมหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งชุดขาวของเจ้าสาวในวันแต่งงาน และใส่ชุดดำของหญิงม่ายในการไว้ทุกข์ให้สามี อีกทั้งพระนางและเจ้าชายอัลเบิร์ต พระสวามี ยังเป็นผู้ริเริ่มการตกแต่งต้นคริสต์มาสในช่วงเทศกาลคริสต์มาส จนกลายมาเป็นแนวปฏิบัติกันจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้พระนางยังเป็นผู้สนับสนุนการสมรสด้วยความรัก ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในการสมรสระหว่างพระราชวงศ์ โดยพระราชินีวิกตอเรียมักจะให้พระธิดาได้พบปะกับเจ้าชายราชวงศ์ต่างๆก่อน และให้เลือกสมรสกับเจ้าชายที่เป็นที่ถูกพระทัย โดยไม่บังคับให้สมรสกับเจ้าชายที่ไม่ต้องประสงค์ และกลายเป็นต้นแบบที่นำไปสู่การลดลงของธรรมเนียมการคลุมถุงชน ตั้งแต่ยุควิกตอเรียเป็นต้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แคทยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังอีกหลายเรื่องเลยนะคะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ และ Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย